จะมาจะพาพี่พาน้อง ลงถ้ำนาคาเนาะจ้ะเนาะ
เป็นกระดาษนะคะ
อวดอวดง่าย เอามาเกี่ยวนี่ มาเกี่ยว
เดี๋ยวชุ่มชื่นดีแต่ทั้งใต้
กินน้ำหนักลงขา
สัมผัสหิน
จ้า อันนี้จะเป็นเป็นลำตัว เอาจะน้ำเปล่าออกว่าอย่างนี้ แม่สาว เอาจะน้ำเปล่าพวกคุณจะลงไปหรอบอกพวกเขาพวกนั้นจะฝากแล้วลงไปหรอ
เอาไม่เดินไปล่ะ
เป็นถ่ายรูปด้วยค่ะ ถ้าเสียได้ทุก
เพราะมันแออัดกันนะ
ในบริเวณถ้ำนี้จะเป็นลำตัวที่ขดรอบล้อมนะคะ เป็นลำตัวคนที่คดไปมาก
วันนี้จะเป็นช่วงลำตัวท่านขดเป็นยังทันเกลียวๆเลยค่ะ อันนี้สีคือดังงูนอนขดสีมีหนึ่งสองสามแต่ว่าน้ำมายามฝนสีงามก็นี่ลำตัวก็สีขดเป็นมีเงามีมอสอีกถ่ายรูปปะค่ะอย่างนี้มีไฮไลท์ด้วย อ่ะไปยืนก่อนลูกถ่ายรูปก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นมาทุกวันนี้ถ่ายก่อนนี้ หลับตาทำไม เก๊กหล่อด้วยครับ ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
เอาลงมาถ่ายรูป
โอ้โห
ไปถ่ายรูป
บักกล้องเพื่อน
เอาไปถ่ายกันนอก
นี่เขาจะรอดใจเขา
อ่ะถ่ายพอลุงมาพี่เถามา เอามาถ่ายรูป ถ่ายรูปร้านไปใจน้องไทยมา มาถ่ายรูปกับย่ามา
ถ่ายดูเลยไหมล่ะ
ไทยมา มาถ่ายรูปเอาอยู่ตรงกลาง
มันนี้ ปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์เย็นค่ะเข้าเข้ายางขึ้นมาแต่ทางหุ่นห่อนๆลงมาในนี่คือจังเขาอยู่ในเมืองบาดาล
เหมือนแอร์เลย
แอร์ตรงเนี้ย มาไอ้ยางมาเมียเมยลงมาทำนาคานี่เย็นฉ่ำ
มันแอร์เลย
เออเหมือนแอร์เลย
เย็นเหมือนแอร์ลูก
เขาลงมาถามเย็นเย็นพี่น้อง ทำตามอยู่ที่แอร์เลย เบิ่งภาพไปเนาะพี่น้องเนาะ
มาแล้วก็มานอน
ครับเดี๋ยวว่ามองมัน จังมองมันเย็นเนาะ
ได้กินข้าวไป
จะก้มกันมาเลย
อ่ะถ่ายวิดีโอเขาได้กินเดี๋ยวเขาขึ้นลงสมุ
ไป
ใช้รูปประค่ะตรงนี้แสง
ให้ตรงนี้
รับพลังแสง
เต้น เต้น มาถ่ายตรงจุดนี้ เอาอันนี้ไว้
เอาดูได้เถอะ
ตรงนี้ช่วงรับพลังแสงนะคะแสงจะส่องลงผ่านตรงนี้เหมือนเรามาขอพลังบารมีจากปู่ คุณแม่เราไปต่อแถวไอ เราต่อแถวเลยค่ะ คุณแม่ น่าจะเป็นเสื้อสีขาวต่อแถวเลยตรงเสื้อสีขาว
มันเย็นนอนดีครับ เดี๋ยวมันเหยียบน้ำหันไหม
ระวังมือ
เดี๋ยวมันเหยียบน้ำหันไหม
ระวังลื่นระวังลื่น เดี๋ยว ค่อยย่างค่ะมันสีมือ มันเป็นพื้นที่ดินทราย
ขอพรนะพี่น้อง
เรามาต่อแถวตรงนี้ค่ะข้อเสีย ขอการงานการเรียนโชคลาภเรียน เป็นระยะทางเป็นทางแถวมาทางนี้นะคะ เป็นทางยางแถวข้าเจ้ายางนะคะต่อทางแถวมาทางนี้เลยด้วย
เอาเต้นมาทางนี้มันจะลื่น
มันมีสีบอกคือมันตะกุน เข้าครอบเสียนขอการงานการเงินโชคลาภ
เมืองพญานาค
พญานาคมองเรา พญานาคยิ้มใส่ไหม ขอพรไม่เป็นนะเขาบอกขอให้แม่หนูรวยรวยรวย รวยอย่างเดียว กองใจใจ
ไม่มาดูทางนี้ดิ
หัวใจขอความสุขภาพขอ
แรง
ขอการในช่วงในเศร้า
มาเร็ว
วันนี้พอการงานการเงินอย่าแต่อย่าลืมบอกชื่อนามสกุลทุกครั้งในการขอพร
ไปนั่งพักเหนื่อยทานโน่นนี่นั่นได้แล้วค่ะ